ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของอู่สินสมบัตินะครับ วันนี้เก็บงาน เล็กๆน้อยๆครับ สำหรับช่างเม้งก็เปลี่ยนอาชีพมาเป็น ช่างแลบลายแล้ว ที่นี่ต้องทำ กัน ทุกอาชีพครับ ไม่ได้แบ่งงานกันแบบว่าอย่างเดียวฮะอย่างเดียวไม่ทันกินครับ อย่างเดียวก็จะไปหาช่างแต่อย่างนั้นต้องอู่ใหญ่ นี่ก็อู่ของเราก็ไม่ใช่ว่าจะเล็กนะ10 กว่าไร่เหมือนกันนะรถเต็มหมด แต่ไม่ค่อยได้เสร็จ <laughs> อันนี้ก็เป็นกระบะใหม่ตีเทิร์นนะครับ ลูกก็200,000นิดหน่อย เก่ารับเทิร์น กระบะ เนียมเก่าเหล็กใหม่ พรุ่งนี้ก็น่าจะได้ส่งงาน แล้วก็มาชมคันนี้ครับ คันนี้อีกวันสองวันก็จะได้ไปโอนแล้วนะ ติดเรือหงกับโล่อีกนิดเดียว ล้อสีแห้ง ก็โอเคอยู่นะครับเนี่ย สวยอยู่ อีกอย่างมากไม่เกิน2 วัน ก็จะได้ส่งมอบ กันสักทีนะครับ เจอกันที่ขนส่งชลบุรี นี่ก็มาดูนะครับ เฉพาะพวงนี้ก็ดูกระป๋องสีนะครับกระป๋องละ800ละคิดดูละ30,000อยู่ปะ <laughs> กับปี๊บทินเนอร์นี่ก็เข็นไปกันรถแล้ว ช่วงนี้ก็เก็บแล้วก็ติด เครื่องประดับเล็กๆน้อยๆก็ เสร็จแล้วเช็ครั่วซึม อันนี้ก็เหลือแต่น้ำมันเกียร์น้ำมัน เครื่องท้ายก็ถามเจ้าของดูก่อน เนาะ ว่าเขาจะไปเช็ค ที่ไหน ยังไง อันนี้ก็เราก็จะมาเข้าทีเดียวพร้อมกันเลย2 คันเลยพรุ่งนี้ คนงานเขมรมา8 คนคันละ4เลย <laughs> เสร็จแล้วก็สวยดี เหมือนกัน บางคนเหลือกี่คู่เนี่ย1 คู่ นู่นคู่หนึ่ง ไอ้ก๊อปเอาละ เหลือภารกิจอยู่อีกคันหนึ่งจบ คันนี้ก็เตรียม จะวางดำ ช่างกะลีลาเหลือเกิน คันนี้นะครับ 350,000 บาท 390,000 อันนี้ก็มาเป็นงานเก็บ ของช่างหมาย แท่นแล้วก็สีดำเนาะ ดู ข้างล่างช่างไม่ค่อยเก็บงาน เก็บล่างอีกทีออกไปก็สวยแล้ว พรุ่งนี้วันมาเลยนี่วันจบ